สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงไลลานามรุณเจิดถามดาววันนี้
บอกแมงดาเชิญรับชมรับ
ฟัง
ฟังได้แล้วค่ะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ปรบมือให้นกสองตัวด้วยค่ะนกลายนกลง นกลงนะคะขอเสียงดนตรีดังกว่านี้หน่อยค่ะ ให้ลาเต้นเลยค่ะ
นกกาโบยบินออกหากินเราเริ่มแจ่มใสเราเบิกบานรีบมาเร็วไวยิ้มรับวันใหม่ยิ้มให้แก่กัน
เช้าวันนี้ทำไมคะเลลาคะมองไปบนท้องฟ้าเรียกใครดีเรียกใครดี หันไปเรียกดังๆ
อัญญา
ไม่มีไหมคะใครอีกใครอีก
ป๊า
อ่าชวนเพื่อนๆมาแล้ว อ่ะย่องเยอะๆค่ะโอ้ป้ายิ้มด้วย ยิ้มด้วยค่ะ เออ เพลงของมันๆเลยนะคะขอเพลงหนึ่ง ยิ้มด้วยยิ้มด้วยโอ้โหถ่ายรูปด้วยค่ะ เอาบอกแล้วก็ย่องหน่อยโชว์เกี่ยวสวยๆหน่อย เออ ชูเคียงเกี่ยวข้าวหน่อยจะไปเกี่ยวข้าวกันแล้วค่ะ ไม่ใช่ค่ะดันดันฉากไว้ข้างหลังหน่อยดันฉากไว้ข้างหลังหน่อย ขอเสียงปรบมือให้นางกระติกหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่า เพื่อนสองคนจะไปหาอาหารที่ทำจากข้าว โอ้ยขอเติมกระติกสวยๆยิ้มหวานๆให้หน่อย เออ เออย่อหน่อยย่อหน่อย ยิ้มสวยๆหน่อยเหมือนเราซ้อมเลย โอ้โหอัญญาสุดยอด ย่อย่อหน่อยย่อหน่อย เออ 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 เก่งจังเลยค่ะ เอ้า เอ้า ข้าวจากนาข้าวนะคะ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วได้ข้าวแล้ว ข้าวแล้วนะคะ เนี่ยทำไมคะ เราได้ข้าวทำไมแล้ว เราได้ข้าวมาทำอาหารแล้วใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะปาร์คปาร์คยิ้มหน่อย ทุกท่านทำไมคะ
ทุกท่าน
ที่รับชมรับฟังเรื่องเล่าจากนะ ข้าวของน้องอนุบาลอะไรคะ อนุบาลอะไรลูก อนุบาลหนึ่งนะคะ มาแสดงนะคะให้กับพี่อนุบาลสามของเราวันนี้นะ